ไม่คาดคิด ซุปตาร์คนนี้โผล่แจมเล่นดนตรีกลางสยามไม่ถือตัวเลย นับเป็นพระเอกสุดฮอตแล้วก็ดังมากๆ ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี เห็นผลงานของเขามากมายหลายด้าน ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลกมากมาย ทั้งหล่อทั้งเก่ง มากความสามารถในวัย ยี่สิบห้า ปี ไม่แปลกเลยว่าทำไมคนรักทั่วเอเชียขนาดนี้ ล่าสุดนั้นหนุ่มไบรท์ได้ร่วมแจมเล่นดนตรีกับกลุ่มน้องบาสจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล ที่สยามสแควร์ โดยคุณแม่ได้โพสต์คลิปใน อินสตาแกรม เป็นช่วงที่ไบรท์ร้องเพลง และมีกลุ่มน้องบาสเล่นดนตรีกันอย่างสนุกสนาน มีแคปชั่นว่าพี่ไบรท์มาให้กำลังใจน้องเบส และน้องๆวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ คอมเมนต์ชื่นชมจำนวนมาก